หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่ม ถัก ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ ใช้ใช้ ซัมเมอร์นะคะสองเส้น เราจะถักสองเส้นควบ เริ่มแรกนะคะคล้องไหมเป็น วงกลมนะคะ แล้วก็ ควักขึ้นมา เราจะ ใช้ตัวดาม ไหมไปพร้อมกันเลยนะคะ ตั้งแต่เริ่มแรกเลย แล้วก็ดึงเข้ามา อันนี้นับเป็นหนึ่งนะคะ สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เราใช้สิบสองนะคะ อันนี้สิบแล้ว แล้วก็ ค่อยๆดึง ดึงให้มันเข้า ตัวนี้ก็ดึงได้นะคะ สิบแล้ว สิบเอ็ด อันนี้สิบสอง สิบสอง แล้วเราก็ ดึงตรง ตรงที่เราคล้องไว้นะคะ ให้ ให้แน่น แล้วก็จะมา ตรงนี้ ก็จะได้เป็น ลายเริ่มแรกนะคะ ก็จะไปเรื่อยๆ โดยถัก อันนี้จะเป็น V V ก็คือถัก ธรรมดา ควักธรรมดานะคะ สองครั้งในหลักเดียว อันนี้แถวที่สองนะคะ แถวที่สองจะเป็น V วน ก็คือถัก X นี่แหละค่ะ ลงในหลักเดียวกันสองครั้ง เพื่อ เพื่อเพิ่มขนาดของ ของก้นกระเป๋าให้ ให้กว้างออก นี่คือแถวที่สอง แถวที่สองเราจะถัก V ไป เดี๋ยวจะทำให้ดูถึง แถวที่สาม X สองครั้งบนหลักเดิม ตอนเราถักไปเราก็ดึงดึงตรงนี้ไปด้วยเพื่อไม่ให้ เพื่อให้มันเรียบนะคะ สวยงาม นี่ก็จบ จบแถวที่หนึ่ง ก็จะ พันหนึ่งครั้ง ลงหลักเดิม นี่จะขึ้น แถวที่สามนะคะ ทีนี้ก็จะเป็น หนึ่ง หนึ่ง x นะคะ ลงไปแล้วก็มาเป็น ถัก V แล้วก็จะเป็น หนึ่งครั้ง แล้วก็เป็น V นะคะ ก็คือสองครั้งบนหลักเดิม หนึ่ง แล้วก็ V ตัวนี้จะเป็น หนึ่ง x แล้วก็ V นะคะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ พอแถวที่สามก็จะเป็น สอง x หนึ่ง v แถวที่สี่ก็จะเป็น สาม x หนึ่ง v แล้วก็ตัวตัว วงกลมเนี่ยค่ะ ตรงก้นมันก็จะขยายขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนได้ความ ความกว้างแล้วก็ขนาดที่เราต้องการ ที่เราจะทำนี่ก็คือขนาดก้นประมาณเก้านิ้วนะคะ แล้วก็จะเป็น V ไปเรื่อยๆจนถึงจุดเริ่มต้นนะคะของ ที่เราถักไว้